สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Faction D คลิปนี้ก็จะเป็นมังงะโกซูในตอนที่ 3 มีชื่อตอนว่า แม่นางหัวหลัน แห่งสำนักบุปผาสคาน บุปผาสคานกลุ่มคนที่เต็มไปด้วยความลึกลับ มีหนูตัวหนึ่งวิ่งมาแล้วก็ติดกับดัก แล้วก็ตกลงไปในรู ผู้คนก็พากันตะโกนว่าโอ้สำเร็จแล้วเจหัวหลัน ก็จะเห็นว่ามีผู้หญิง4คน แล้วก็ผู้หญิงอยู่คนหนึ่งดูเหมือนจะเป็นหัวหน้าก็ได้หัวเราะขึ้นมาว่าฮูฮูฮูส่วนลูกน้องก็ต่างคนต่างพูด ลูกน้องคนหนึ่งก็พูดขึ้นมาว่า กับดักเจ๊หัวหลานใช้งานได้เยี่ยม อีกคนหนึ่งก็กล่าวขึ้นมาว่าข้านี่ทึ่งกลไกที่ตอบสนองทันทีแม้มีน้ำหนักน้อยนิด อีกคนก็กล่าวว่าหลอกได้แม้กระทั่งหนูที่มีความตื่นตัวได้อย่างไร้ที่ติ แล้วก็เหมือนก็จะมีรูปแบบของกับดักอันต่อไป ก็เป็นที่กับดักจับหนูเหมือนกัน คนที่จับหนูได้ก็พูดขึ้นมาว่า ไม่ต้องก็ได้ เอาแค่นี้ก็จับหนูได้เหลือเฟือแล้ว ผู้หญิงคนนี้ก็เหมือนว่าจะคิดต่างว่าแบบกับดักอันนั้นมันใหญ่โตเกินไปที่จะจับหนู กับดักแค่นี้ก็จับหนูได้ จากนั้นคนที่เป็นหัวหน้าก็สั่งว่าสั่งสอนนาง ผู้หญิง 4-5 คนก็ได้ลุมไปที่ผู้หญิงคนนี้ที่โชว์กับดักแบบง่ายๆให้ดู ผู้หญิงที่โดนลุมก็บอกข้าขอโทษเจ๊ แล้วก็มีคนคิดในหัวว่าเจ้ายายโง่ แล้วก็มีคนกล่าวขึ้นมาว่าเป็นเรื่องโง่ที่เอาแต่มองนิ้วชี้ ทั้งที่ชี้ให้ดูดวงจันทร์ ให้นางอดอาหารจนกว่าจะฉลาดขึ้น แล้วก็มีความคิดหัวว่านั่นเป็นการพูดที่ฉลาด เมื่อรู้ว่าเจ๊เราชอบอะไร แล้วก็จะมีคำบรรยายกรอบสีเหลืองว่าหัวหลานแห่งบุปผาสคาร สถาปนิกแห่งความตาย นางชอบให้เรียกว่าศิลปินมากกว่าคนให้บริการ แล้วก็จะเป็นการเอ่ยถึงคนคนหนึ่ง นิ้วถงกระบี่อำมหิต เขามาถึงสมาคมมังกรทองอ้างว่าเพื่อปกป้องเรา แต่เขาเป็นเหมือนปลิงที่เกาะไม่ปล่อย กระดูดเราจนกว่าจะแห้งตาย เราว่าจ้างนักวางกับดักเป็นจำนวนมากมาจัดการเขา แต่ล้มเหลวทั้งหมด เราจึงต้องเผชิญกับผลงานที่ล้มเหลว เรามาหาท่านก็เพราะเราได้ยินเรื่องราวสำนักบุปผาสคาร ไม่ต้องกลัวผลสะท้อนแม้แต่งานล้มเหลว ดูเหมือนว่าจะมีคนเนี่ยมาว่าจ้างเจ๊คนนี้ให้ไปลอบวางกับดักฆ่าคน เจ๊ที่เป็นหัวหน้าก็กล่าวขึ้นมาว่า พวกเจ้ามาถูกที่แล้ววิธีการของเราก็คือทำให้เกิดอุบัติเหตุกับเป้าหมายของเรา เราอาจจะล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่เราไม่เคยเผชิญหน้าการโต้ตอบ และนั่นเป็นจุดขายที่ไม่ซ้ำกับของใครๆ ของเราโฮโฮโฮ คนที่มาขอความช่วยเหลือมาว่าจ้างเนี่ยก็พูดขึ้นมาว่า งั้นพวกเราคงต้องฝากไว้กับแม่นางซะแล้ว เจ้าของสำนักที่ว่ารับจ้างข้าก็กล่าวขึ้นมาว่าโธ่จะไปไหนกันแล้วหรอ ละอายใจจริงๆ ข้าหมักเหล้ากระเทียมเอาไว้จนได้ที่แล้ว เจ้าน่าจะดื่มสักก๊กสองก๊กนะ ผู้คนที่มาว่าจ้างก็บอกว่าขอบคุณที่เสนอ แต่เรารีบอยู่ นั่นก็ทำให้เจ๊คนนี้โมโห ถึงกับ ว้าขึ้นมาแล้วก็ทำโต๊ะพังเลยทีเดียว แล้วเจ๊ก็บอกว่ากล้าดียังไงมาฉีกหน้าข้ากันนี่ พวกมันต้องชดใช้ อะไรพลาดอีกแล้วหรือนี่ พวกมันจะให้กลุ่มบุปผาสคารไปจัดการใครกันนะ พวกลูกน้องที่อยู่ข้างหลังก็วิจารณ์กันว่าบอกไม่ได้หรอว่าเจ๊แกพูดเองเออเองตลอดเวลา ลูกน้องอีกคนก็บอกว่าเฮ้เงียบนะเดี๋ยวนางได้ยิน เจ๊เจ้าของสำนักเนี่ยก็โวยวายต่อ เจ้าคือเป้าหมายต่อไปของข้าข้าจะให้ พวกเจ้าร้องไห้โอดอวลให้ข้ายกโทษจนน้ำตาเป็นสายเลือดให้ได้ สมาคมมังกรทองใช่ไหม พวกลูกน้องข้างหลังก็พูดกันว่าไปเตรียมเครื่องมือกันเถอะ แล้วก็มีคำบรรยายว่าศิลปินต้องไม่ยอมรับความขายหน้าส่วนลูกน้องก็วิจารณ์กันว่าแล้วไงเหล้าหมักกระเทียมน่ะเหรอ เจ้าก็รู้ว่าเราสามารถต้มมันได้ไม่ใช่เหรอ นี่มันปล้นกันกลางวันแสกๆเอานี่เหล้าหมักกระเทียมของเจ้า แล้วก็มีคำบรรยายว่าเหล้าหมักกระเทียมก็เหมือน มันเป็นของเจ๊ อีกคนก็กล่าวว่า เจ้าก็แค่ทำเป็นเหมือนไม่ได้ยินอะไรก็พอ และดูเหมือนกลุ่มบุปผาเนี่ยก็มาสร้างสะพานนะครับเป็นสะพานโค้งระหว่างหน้าผา เจ๊คนนี้ก็ปัดฝุ่น ว่าสร้างสะพานเสร็จแล้วเจ้าของสำนักก็กล่าวว่า เสร็จเรียบร้อยกับดักพร้อมแล้ว พวกลูกน้องก็พากันตบมือแล้วก็ชมว่าดีมากเลยเจ๊ แล้วเจ๊แกก็บรรยายคุณสมบัติ สะพานนี้แข็งแรงพอที่จะรับน้ำหนักได้แม้กองทหารจะข้ามผ่านไปมา แต่คงไม่มีใครคาดถึงว่ามันจะยุบถล่มลงไปได้ แม้แต่กระรอกตัวเดียวที่วิ่งผ่านไป งานศิลปะอย่างแท้จริงพวกลูกน้องก็กล่าวว่าอยู่แล้วค่ะขนาดเราสังเกตดูตอนเจ๊ทำงานตลอดเวลานี่ ยังแทบไม่เชื่อตาตัวเองเลย เจ้าของสำนักก็หัวเราะขึ้นมาว่าฮู้ฮู้ฮู้เจ้าของสำนักก็รวมกลุ่มคุยกับลูกน้องอยู่เจ้าของสำนักก็ถามว่าดีแล้ว ตอนนี้เป้าหมายของเราอยู่ไหน ลูกน้องก็บอกมาดูซิ แต่ในฉากด้านหลังก็จะเห็นว่าพระเอกเนี่ย ได้วิ่งส่งซาลาเปาข้ามสะพานนี้มาแล้วนะครับ ลูกน้องก็บอกว่าอีก10 นาทีเขาจะผ่านมาทางนี้การที่พระเอกได้วิ่งผ่านเนี่ยก็ทำให้กลุ่มบุปผาเนี่ยตกใจ แล้วก็มีคนพูดขึ้นมาว่าอะไรอะไรกันนั่นมีอะไรเพิ่งผ่านเราไป มันไปไวมากไม่แน่ใจว่าคนหรือหมู อะไรนะหมูเหรอ พวกลูกน้องก็กล่าวว่าข้าก็เห็นมั้งหมูอะไรนี่แหละวิ่งข้ามสะพานไปไม่ใช่เหรอ ลูกน้อยคนก็กล่าวว่าพวกเราก็เห็นเหมือนกันเจ้าของสำนักบุปผาเนี่ยก็ถึงกับวิตกแล้วก็ยืนมองสะพานและสักพักก็ได้กล่าวขึ้นมาว่า หมูวิ่งข้ามไป และมันยังรอดไปได้ด้วยเหรอเป็นไปได้ยังไง มีรอยต่อช่องว่างที่ทำให้งานไม่ถูกต้องเหรอแล้วเจ้าของสำนักที่เป็นผู้สร้างสะพานเนี่ยก็เดินเข้าไปในสะพาน แค่ก้าวไปก้าวเดียวก็ทำให้สะพานเนี่ยล้มลง พังไปเลยพวกลูกน้องก็ว่าให้เจ๊ไม่นะเจ๊หัวหลานแล้วก็ดูเหมือนว่าจะมีชายคนหนึ่งอ่ะยืนดูการกระทำของพวกกลุ่มผู้หญิงนี้อยู่ อีกฝั่งหนึ่งของสะพาน พวกลูกน้องก็บอกขอบคุณสวรรค์ที่นางผูกเชือกนิรภัยไว้ ลูกน้องอีกคนนึงก็ถามเจ๊คะปลอดภัยหรือเปล่า คนที่ยืนดูอยู่นั่นก็คือ คนที่กลุ่มผู้หญิงคนเนี้ยต้องวางกับดักในการฆ่านะครับ ผู้ชายที่เป็นเป้าหมายของกลุ่มบุปผาก็ได้กระดกเหล้าหรือน้ำไปจอกหนึ่งแล้วก็เดินกลับไป ส่วนผู้หญิงด้านหลังก็กำลังวุ่นวายกันอยู่ พวกลูกน้องอีกคนนึงก็กล่าวมาว่าคิดว่านางหมดสติไปแล้ว ลูกน้องอีกคนก็บอกว่ารีบดึงนางขึ้นมา แล้วก็ตัดฉากมาอีกที่ที่หนึ่งซึ่งพระเอกนั้นก็ได้วิ่งมาส่งซาลาเปาให้กับหลวงพ่อหลวงพ่อก็กล่าวว่าอมิตพุทธ ดูไอ้ที่ลอยกุ่นจากซาลาเปาสิ ให้ความรู้สึกว่ามันทำด้วยเห็ดหอมกับผักด้วยใช่ไหม พระเอกก็กล่าวว่าแน่นอนซาลาเปาชุดนี้ปรุงพิเศษเพื่อไต้ซือโดยเฉพาะขอรับ ไต้ซือก็กล่าวว่าอาตมาติดค้าง ประสบอีกครั้งแล้วเอานี่ค่าซาลาเปาพระเอกก็กล่าวว่า หาไม่ได้ขอรับ เราต่างหากที่ต้องเป็นฝ่ายขอบคุณ จากนั้นพวกลูกศิษย์ก็มาเคาะประตูหลวงตาหลวงตา หลวงตาคนนี้ก็ถึงกับตกใจ แล้วลูกศิษย์ก็กล่าวว่ายกโทษให้เราด้วยเปิดประตูทีตั้ง10 วันแล้วนะที่หลวงตาไม่กินไม่ดื่มอะไรเลย แต่ความจริงเนี่ยหลวงตาก็กินซาลาเปาอยู่นะหลวงตาก็พูดขึ้นมาว่าเงียบไสหัวไปจากที่นี่เลยนะเฮ้ย จะสนใจทำไมว่าข้าจะอดตายหรือไม่ในเมื่อพวกแกไม่จัดของที่ข้าขอมาให้ จากนั้นหลวงตาเนี่ยก็หันกลับมาหาพระเอกแต่ว่าพระเอกก็ไม่อยู่แล้วหลวงตานั้นกำลังจะชวนพูดว่าแล้วเมื่อเจ้ามาถึงพรุ่งนี้จุดๆๆและหลวงตาก็เดินไปที่หน้าต่าง หลวงตาก็มองลงไปแบบมันเป็นเหวสูงมาก หลวงตาก็กล่าวขึ้นมาว่าอมิตพุทธนี่เขาลงไป ถึงนั่นจากตรงนี้เลยเหรอคือพระเอกนั้นแม่งโคตรโหดวิทยายุทธอย่างเหนือ แล้วก็จะเป็นภาพซูมออกมาก็คือว่านี่ก็จะเป็นภาพว่าหลวงตาเนี่ยอยู่ในกุฏิทางด้านซ้ายที่เป็นสูงๆนะครับ แล้วหลวงตาก็กล่าวขึ้นมาว่าช่างเป็นคนที่น่าสนใจจริงๆส่วนพวกลูกศิษย์ก็ยังตะโกนเรียกหลวงตาอยู่นะครับลูกศิษย์ก็กล่าวว่า แง้มประตูออกหน่อยก็ยังดีเราเตรียมข้าวต้มมาให้แล้ว พวกเราห่วงว่าท่านจะทำร้ายตัวเอง หลวงตาที่กินซาลาเปาอยู่ก็กล่าวว่าไอ้พวกบ้า ข้าบอกให้พวกเจ้าไสหัวไปให้พ้นไงเล่า แล้วหลวงตาก็พึมพำว่าใครจะไปสนข้าวต้มงากัน แล้วก็ตัดฉากมาที่ที่หนึ่งดูเหมือนว่ากลุ่มบุปผาเนี่ย ก็ได้ประดิษฐ์สิ่งประดิษฐ์ใหม่ขึ้นอีกแล้ว หัวหน้ากลุ่มก็พูดขึ้นมาว่าฟิวเสร็จแล้วยังดีนะที่ข้าเตรียมกับดักอื่นตามเส้นทางที่เขาจะผ่านเผื่อเอาไว้พวกลูกน้องก็พากันตบมือแปะแปะแปะ แล้วก็บอกเอาเลยเจ๊ตั้งใจดีจริงๆลูกน้องคนหนึ่งก็ได้เข้ามาถามว่าแต่เจ๊ เกี่ยวกับเจ้าหมูอ้วนที่ข้ามสะพานไปก่อนนั้นอาจจะเป็นจอมยุทธยอดฝีมือแทนที่จะเป็นหมูก็ได้เจ๊ก็รู้พวกเรามีวิชาก้าววิชากระโดดมีคำกล่าวว่ายอดฝีมือยามก้าวเดินจะไม่ทิ้งร่องรอยไว้ที่หิมะ เจ๊เนี่ยก็ไม่ได้สนใจแล้วก็ดันเอาไม้กวาดกวาดพื้นเนี่ยปัดใส่หน้าลูกน้องส่วนลูกน้องคนอื่นๆก็กล่าวว่าไอ้โง่ เจ้านี่ช่างเขาเสียจริงๆแล้วเจ๊ก็กล่าวขึ้นมาว่าจอมยุทธยอดฝีมือก็คงใช่นะข้าจะต้องบอกพวกเจ้ากันอีกกี่ครั้งไอ้ของอย่างฝ่ามือลม ถ้าร่างมันก็แค่สิ่งที่พวกอันธพาลที่ฝึกวิทยายุทธสร้างขึ้นมา เราเป็นสถาปนิกมีจุดหมายจะยกระดับฝีมือของเราออกมาในรูปแบบของศิลปะถ้าเจ้ามีเวลามาฟังเรื่องหยาบคายของพวกอันธพาลนักแล้วก็ ลองนึกหากับดักชนิดใหม่มาแทนสิพวกลูกน้องก็กล่าวว่าพวกเราขอโทษเจ๊จริงๆส่วนเจ๊ก็บอกว่า หวังว่าพวกเจ้าจะได้รับบทเรียนกันแล้วนะ แต่ทันใดนั้นเองเนี่ย ที่เจ๊กำลังอบรมลูกน้องอยู่เนี่ยพระเอกก็ได้วิ่งมาข้างหลังแล้วก็วิ่งผ่านไป แต่เจ๊ก็บอกว่าเฮ้หยุดก่อน พระเอกก็พูดขึ้นมาว่า พูดกับข้าเหรอ เจ๊ก็บอกว่าเออเจ้านั่นแหละมานี่มานี่มาตรงนี้พระเอกเนี่ยก็ได้วิ่งมาหา พวกลูกน้องเนี่ยก็สะดุ้งพวกเจ๊ก็สะดุ้งฮึพระเอกก็ถามมีอะไรแล้วเจ๊แกเนี่ยก็โยนก้อนหินไป แล้วก็กล่าวว่านั่นไม่น่าจะเกิดได้เลย โยนก้อนหินไปกระเด้งกระเด้ง แล้วก็มีเหล็กเนี่ยขึ้นมาปิดประคบกันตึง พระเอกก็ตกใจแล้วก็กล่าวว่าโอ้โห เจ๊ที่วางกับดักก็พูดขึ้นมาว่าเห็นไหมเห็นไหมนั่นคือสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นเป็นปกติเจ้าจะต้องติดกับดักและโดนหั่นเป็นชิ้นๆและเจ๊แกเนี่ยก็ไปดึงเสื้อพระเอกด้วยนะพระเอกก็กล่าวขึ้นมาว่า ข้าเห็นแล้วข้าก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ แต่ว่ามันสุดยอดเป็นบ้าเลยแถมพระเอกก็เขินด้วยนะส่วนเจ๊เนี่ยก็หัวเราะด้วยนะแล้วสักพักเจ๊ก็เปลี่ยนจากการหัวเราะมากระชากคอเสื้อพระเอก แล้วก็กล่าวว่า เจ้าแล้วเจ้าเป็นตัวอะไรกัน เมื่อก่อนก็เป็นเจ้าไม่ใช่เหรอเจ้าเป็นอะไรกับกระบี่อำมหิต หนิวถงไม่ใช่แค่ครั้งเดียวนะเจ้าทำลายกับดักที่ข้าเตรียมไว้ดักเขาเหรอรู้ไหมว่ากับดักแต่ละอย่างต้องใช้จ่ายมากขนาดไหนรู้หรือเปล่า พระเอกก็ตอบขึ้นมาว่า เออข้าเป็นคนดูเฉยๆนะ แล้วพวกลูกน้องเจ๊เนี่ยก็ซีดขึ้นมาพักหนึ่งแล้วก็มีคนถามขึ้นมาว่าจับใครกันซึ่งคนที่ถามขึ้นมาเนี่ยก็เป็นเป้าหมายของกลุ่มที่เจ๊เนี่ยต้องวางกับดักจับนะครับ หนิวถงเนี่ยก็พูดต่อว่า เจ้าคือนางผู้หญิงที่ข้าเห็นตอนทำลายสะพานพังนี่ อย่างนั้นกับดักนั่นเตรียมไว้จัดการกับข้าหนิวถงใช่ไหม กลุ่มบุปผาเนี่ยก็ตาโตตกใจกันทุกคนแล้วเจ๊ก็สั่งว่าหนีเร็ว ลูกน้องก็ฟุบแยกตัวออกจากพระเอก หนิวถงเนี่ยก็กล่าวว่าใครว่าข้าจะปล่อยพวกเจ้ากันฮะ พวกกลุ่มบุปผาเนี่ยก็หนีส่วนหนิวถงนั่นก็พุ่งเข้ามา พระเอกเนี่ยก็หันไปมองกลุ่มบุปผาแต่หนิวถงเนี่ยไม่ได้พุ่งไปหากลุ่มบุปผาแต่กลับพุ่งเข้ามาโจมตีพระเอก พระเอกก็ถามขึ้นมาว่า ท่านขอรับข้าคิดว่าตอนนี้ท่านเข้าใจผิดเสียแล้วหนิวถงก็กล่าวขึ้นมาว่าเจ้าหลบกระบี่ข้าได้ข้าเห็นว่าตอนนี้สมาคมมังกรทองส่งคนที่พอจะมีฝีมือมาแล้ว จากนั้นเนี่ยหนิวถงก็โจมตีที่พระเอกต่อไป 3-4 ที พระเอกก็หลบได้ทีแรกที่หลบได้พระเอกก็บอกว่าไม่นะ ไม่ใช่อย่างนั้นข้าก็แค่ พระเอกก็หลบจนตัวเองเนี่ยไปติดต้นไม้นิวถงก็ใช้จังหวะเนี่ยที่พระเอกติดต้นไม้พุ่งเข้ามาโจมตีพระเอกแล้วก็กล่าวว่าตายซะเถอะ แต่พระเอกเนี่ยก็ได้โจมตีกลับ ก็ใช้มือเนี่ยปัดดาบออกแล้วก็สอกเข้าท้องแล้วก็เสยขึ้นข้างบนแล้วก็กล่าวว่า ผ่านมาทางนี้นะเฟ้ยการโจมตีของพระเอกเนี่ยก็ทำให้หนิวถงเนี่ยลอยขึ้นฟ้าแล้วพระเอกเนี่ยก็ อือหืออ้าอุ้ยถึงก็ตกใจที่ตัวเองใช้วิทยายุทธไปก็หันซ้ายหันขวา แล้วก็รีบวิ่งหนีไปแล้วก็กล่าวขึ้นมาว่า มีใครเห็นหรือเปล่าซึ่งคนที่เห็นเนี่ยก็คือกลุ่มบุปผาพวกลูกน้องก็กล่าวขึ้นมาว่าข้าเห็นนะข้าด้วยข้าที่3เย่ข้าบอกแล้วเจ๊ข้าบอกแล้ว ว่าเจ้าหมูอ้วนนั้นต้องเป็นสุดยอดฝีมือแน่ ฮุเล่ฮุเล่หมูอ้วน เขาช่วยชีวิตเราไว้ด้วยเหมือนกันเจ๊ก็กล่าวขึ้นมาว่ายอดฝีมือ แล้วก็กล่าวต่อว่าสาวๆลูกน้องก็บอกเจ้าค่ะ แล้วเจ๊เนี่ยก็กรีดอายขึ้นมา แล้วก็พูดขึ้นมาว่าตอนนี้ข้าควรทำฉันใดดีหนอ ก็คือเจ๊เนี่ยก็หลงรักพระเอกพวกลูกน้องเนี่ยก็พูดขึ้นมาว่าว่าไงนะแล้วก็ตัดฉากกลับมาที่ร้านซาลาเปาพระเอกเนี่ยก็นั่งกินซาลาเปาอยู่ส่วนเย่ลินเนี่ยก็นั่งมองพระเอกอยู่ก็ได้หยอกล้อเล่นกัน ส่วนคนที่เห็นการกระทำเนี่ยก็คือกลุ่มบุปผา พวกลูกน้องก็คิดในหัวว่าเขามีเจ้าของซะแล้วหรือนี่ โถเจ๊ของเราทีนี้นางจะทำอย่างไร แล้วเจ๊ก็ได้หัวเราะขึ้นมาว่าฮูฮูฮู เจ้าหมูตัวนั้น จีบข้าเมื่อครู่นี้เองตอนนี้ยังไปล่อลวงสาวๆอื่นอีก พวกลูกน้องเนี่ยก็ถึงกับหือกันเลยทีเดียว แล้วเจ๊ก็กล่าวต่อว่านี่คือสาเหตุที่ข้ามักโกรธเกลียดผู้ชายและเย็นชากับพวกเขา และเจ๊เนี่ยก็หักกล้องส่องทางไกลทิ้ง และในหน้าสุดท้ายเจ๊ก็กล่าวว่า ข้าจะต้องติดตั้งกับดักสุดโหดเอาไว้ขนาดที่ ผียังต้องกลัวคอยดูเถอะแกเจ้าหมูอ้วนส่วนพวกลูกน้องก็รวมหัวกันกระซิบว่าไปกันเถอะ พูดผิดนิดๆหน่อยๆอาจจะเป็นเหยื่อนางก็ได้ ก็จบไปนะครับสำหรับมังงะเรื่องโกซูในตอนที่3ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆแล้วเจอกันใหม่ในตอนที่4นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ